เฮ็ดบ่ไหวเนาะ
เฮ็ดเอง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์ทางช่องหากินอยู่ถิ่นลาวพี่น้อง หากินถิ่นลาวเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาเฮ็ดเห็ดเนาะเห็ดผลิตก้อนเห็ดด้วยเฟืองเนาะหรือว่าฟางข้าวเนาะภาษาไทยพี่น้อง เห็ดก็เป็นเห็ดนางฟ้าแล้วก็นางรมเนาะ นี่แบบนี้ให้มันเป็นก้อนนะนี่ นี่ เฮ็ดมาเป็นก้อนนะนี่เนาะ งามบ่ แบบเดียวกับขี้เลื่อยเลยพี่น้อง เพราะว่าขี้เลื่อยมันหายาก ขี้เลื่อยไม้เนื้ออ่อนเขาเลยเอาเฟืองเฮ็ดเอาแล้วมันก็ออกดีกว่าขี้เลื่อยเนาะ มาเบิ่งเลยขั้นตอนการเฮ็ดเฮา เริ่มแรกเลย เราต้องผสมเฟือง มันเป็นส่วนผสม ของเราคือมี หลายอย่างเนาะ มีห้ำมี ยิปซัมมี ปูนขาว ขาเสื้อเนาะ มาผสมเนาะ หลักๆเลยก็เป็นห้ำเลยเนาะนี่ เห็นบ่ ยังเป็นเม็ดข้าวปลาอยู่เลย เฟืองนี่มันจะมี คุณภาพต่างจากขี้เลื่อยเนาะเพราะว่าเฟืองข้าวนี่มันจะอุ้มสารอาหารได้ดีกว่าเนาะ แล้วมันเฮ็ดให้ชุ่มชื้นเฮ็ดให้เห็ดออกดี รับประกันเอาเฟืองข้าวเฮ็ด ดีกว่าขี้เลื่อยแน่นอน แล้วตัวนี้เราผสมแล้วเนาะ บัดนี้เราสิเริ่มเฮ็ดให้มันเป็นก้อนแน่แล้วเนาะ มา เริ่มเลย
ใส่ถุง
นี่บ่กระทงยางที่
ถุงขาดบ่
ทงขาด เริ่มนับทงแล้วบ่นี่บ่นับแล้วบ่ทง บ่แม่
บ่นับก็ใส่ก่อนทางผู้เขามาสิจ้า
มาเริ่มแล้วเนาะวิธีการใส่ถุงครั้งแรก นั่งลงที่มือกล่องบ่เห็น นี่ ใส่ถุงเนาะ อันนี้เป็น อันตำเนาะโคกอันนี้เป็นสากนี่ นี่เป็นสากอันนี้ เว้าแบบง่ายๆเลย นี่เอาถุงใส่ กึบนี่ง่ายๆพี่น้อง ง่ายๆเนาะ กึบ เอาเฟืองลง ถอยไปนี่ บัดนี้เราก็เอา เฟืองลง เฮากาเอาซำ ให้มันได้หนึ่งก่อนเนาะ คิดว่านาสิกาถือกระทากาบ่ผิด บ่ได้เฮ็ดเทิงเนาะ มีแต่ให้พ่อ กับแม่เฮ็ดเนาะ ข้อยบ่ได้เฮ็ดเทิงแหละ ข้อยขี้คร้านเฮ้ยบ่แม่นเนาะ ข้อยเองก็ ข้อยคาเวียกเนาะ นี่เอาลงเลยยัดลงเลยนี่ ยัดลงเลย นี่ ตำลง ขึ้นโยมนี่ ถอยไปในมือกล้องให้เห็นเบิด
มันหลายโหดค่ะ
หืม
เออ
โอ้ยมันหน่อยพอได้นี่
หอยโหดบ่ พอแล้ว
เอาเห็ดนะเขาต้องได้โยมลงบาดเดียวเนาะมันจังบ่เป็นปฏิติประต่อ มันหน่อยก็จะเป็นแล้วเนาะ
พอพอพอ
น้ำลายผลเลย นี่ ทางออกเลยบัดนี้ นี่ สวยงามพระราม8เลยพี่น้อง เบิ้ง สวยงามพระราม8เลย เนาะ มาหยัดลงอีกที่หนึ่ง นี่ เอาข้อใส่นะบัด เลือกข้อใส่นี่ข้อนี่ ข้อ หาซื้อได้เนาะ ทั่วๆไปในห้างขายอุปกรณ์ การเกษตรเนาะ บ่แพงพี่น้อง ถุงละ300หรือว่า280หรือว่ารุดหันก็มีแล้วแต่ห้างเขาเจ้าขาย
ถุงหนึ่งมีจักอันบัดนี้
บัตรฟ้านี่บัตรฟ้าก็อยากแพงเลยเนาะ ฟ้านี่ประมาณสัก400 บาทถุงหนึ่งถุงหนึ่งมีอยู่ 1,000 อันเนาะ นี่พี่น้อง เรียบร้อยเนาะ เป็นก้อนเฮ็ดได้ง่ายๆหนึ่งนี่ นี่ นักเติมนี่ ก้อนเฮ็ดได้ง่ายๆนี่
มาจะใส่นี่
นี่
นี่ จะเบิ่งนี่นี่แพทย์นี่ถอยนี่
มันเป็นก้อนเฮ็ดแล้วเนาะเขาจะมาหนึ่งมาดิ ครับพี่
พยางมันถือแล้วไข่ละ
เครื่องเตรียมไว้บัดนี้
โอ้ย เครื่องที่ไปเกมมาไหวเนาะ ที่เกมมาไหวที่เตรียมมัก เลยเตรียมเห็ดออกมาเป็นก่อน บาดเขาเห็ดกับเป็นก่อนแล้วแหละ ใส่ข้อใส่ผ้าเรียบร้อยเขาจะมาหนึ่งเนาะมาอบมาหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งโดยกระฟุย หนึ่งแบบงบหน่อยพี่น้อง
อืม
เอาผ้ายางห่อเลยเนาะ แล้วเอากระสามเต็งไว้
มันออกวะ
ยันควันเขาปลิวออกมา ควันมันปลิวออก มันจะบ่เอา บัดหลังจากนี้แล้วเนาะ นี่แล้วเขาก็ไปหยอดเสื้อใส่ หยอดแล้วเลย เขาก็เอาเขาก็ป้าไว้ประมาณ สัก20 ปลายวันเนาะ22 23 วันมันจะขาวทั่วกด ถ้าเป็นขี้เลื่อยแล้วเป็นเดือน ถ้าเป็นเพื่องมันจะไว้ มันเฮ็ดออกได้บัด เบิ่ง ผมมาเบิ่งตอนออกเนาะ ตอนออกมาเป็นก้อนเห็ดบัดนี้
เก็บไปขายเลย
นี่
20 โลนำจะไปอีก
เก็บแล้วเจ้านี่บ่เข้า
ไปขายเลย20 โลแล้ว
เออ20 โลแล้วบ่ ก็ได้เก็บมือละ20 โลพี่น้อง เด้ เป็นดอกมา มือหนึงเขาเก็บอยู่ สองเทื่อเนาะเห็ดเนาะ เพราะว่า มันออกมันใหญ่เรื่อยๆเนาะประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงมันจะใหญ่เลยเนาะเขาก็จะออกมา นี่ ดอกงามๆพี่น้องน้อยๆนี่ สุรุ่สุรุ่อยู่ได้คักๆไอ้นี่พี่ ดอกงามนี่ เห็นบ่นี่เด้ นี่ โอ้ คักอีหลีนี่
เริ่มใหญ่นั่นเลย
นี่ ตอนนี้ยังซ้ำนี่ถ้าเบิ่ง
มันเที่ยง
จักหน่อย ครับ ตอนเที่ยงเลยเห็นโลด อันในเฮือนนี่เพิ่นปลูกอยู่ 3,000 ก้อนเนาะ เพิ่นเอาลงมาก่อน 3,000 ก้อน ของแม่เพิ่นเอาลงมาก่อน 3,000 ก้อน แล้วตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่ก็ยังผลิตออกมาเลยผลิตออกมาเลยจุดประสงค์คือ10,000 ก้อนเพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ จุดประสงค์เพิ่น โอ้ยมีลังเบียร์พร้อมเอามากินเบียร์นำบ่
เอามาง่อยมาง่อย
เออเอามาง่อยหดบ่ เออ มันเป็นละแถว พาไปเบิ่ง ใกล้ๆเลยที่มือกล่องเขา
โอ้
อิหยังอู โอ้ กระโปดีนี่ บ่เป็นกระปอมดอกกระโป
เห็นบ่ เป็นหลอกขาวอยู่
ไปกระโป
อันตอนนี้ดอกขาวว่าแม่นบ่
ตัวนี้ดอกขาวปนกันเลยเด้เสือมันมา
หักส่วนหลายมีแต่ตัวแหล่หลายเนาะ โอ้งาม
เออครับผ้าส้มเฮ็ด โอ้แน่นอนบ่ ออกไปนอกเพิ่นอยู่นอกอยู่ ในแถวนั้นยังมีอยู่ นี่เนาะ หลายเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ โอ้ กว่าจะเป็น
แค่ละ
ก้อนเห็ดนี่
สี่หกแปด10
ฮะ
12 14 16 18 20 22 24 26 28
ฮะ อิหยังสิแถวละ
ในสองอันนี่นะ
28 โอ้ยมันบ่แม่นสองอันไปย่างๆ <laughs> แนวใด ให้เป็นมือกล้องก็ดีเลยเนาะ
อืม
<laughs> เว้าก็บ่เถือกให้ท่านผู้ชมเข้าใจผิดเลยนี่ โอ้เฮ็ดนางฟ้าภูฐานพี่น้อง
งามๆเลย
สุดยอดเลยงามอีหลีนี่โอ้
นี่ใส่ง่ายละเก็บได้แล้วฉัน
ได้บ่ โอ้เก็บได้แล้วเนาะ มาคลิปหน้าบ่าวอาทิตย์สิพามาเบิ่งวิธีการเก็บเห็ดเนาะ เขาเก็บแนวใดให้
โอ้นี่ออกข้างค้างนี่เท้าแล้วนี่
ถูกวิธีเนาะ ใช่ๆออกข้างก็มีโอ้จุดเถา
โอ้บ่เห็นเลยนี่
แม่ เราบ่เห็นเราเก็บเลยนี่เราเก็บเราบ่เห็น
ไม่สิเก็บไปให้ละ
โอ้ยบ่เก็บ
เอา
ดอกเดียวก็สิเก็บ
เอาละหมดกัด
หมดกัดบ่ เซ็ตหือทรงหือเสือแล้วบัดนี้ นี่เนาะยังว่างหลายพี่น้อง เพื่อนเฮ็ดเรายังว่างหลาย นี่เรายังต้องการอีก 7,000 ก่อนพี่น้องเอ้ยยังเฮ็ดอยู่ ยังคุมงานกันอยู่
แกเก็บแล้วเก็บบางเสาร์นี่เนาะ
ครับ
ซาโลบ่เสาร์นี่
มันไผมาเก็บ
ยาเก็บ แล้วตอนแรกเราก็เก็บอีกประมาณ ที่ได้บอกประมาณ10 โล
จะว่าบ่
คิดว่า
ได้อยู่ดอกเพราะว่าออกไวอยู่แล้ว 4-5 ชั่วโมงก็ออกแล้วเฮ็ด ไปเนาะ คลิปนี้สิได้จบลงส่ำนี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าเฮาสิพามาเบิ่งวิธีการเก็บเห็ดให้ถูกวิธีว่าเก็บเทื่อหนึ่งเพิ่นได้เท่าใดกันแท้เนาะ